ลีโอเป็นเด็กชายตัวเล็กที่ชอบมองพี่ชายของเขาแม็กกระโดดหมุนตัวกลางอากาศอย่างสง่างาม แม็กเป็นนักกายกรรมที่เก่งมากเขาสามารถตีลังกา และหมุนตัวได้อย่างง่ายดาย ลีโออยากทำได้แบบพี่ชายเขาฝึกฝนทุกวันในสวนหลังบ้านด้วยความตั้งใจ แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนเขาก็ยังตีลังกาไม่ได้สักที เขากระโดดหมุนตัวแต่สุดท้ายก็ตกลงไปกองกับพื้นหญ้า ทุกครั้งที่ล้มลงเขารู้สึกท้อแท้และเริ่มสงสัยในตัวเอง เสียงหัวเราะของเด็กคนอื่นๆทำให้เขารู้สึกยิ่งแย่ลงไปอีก วันหนึ่งลีโอนั่งพิงต้นโอ๊กเก่าน้ำตาคลอเบ้า เขาเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนม้านั่งใกล้ๆ ชายชราคนนั้นคือคุณปู่เบนอดีตนักกายกรรมผู้มีชื่อเสียง คุณปู่เบนเฝ้าดูลีโออยู่พักหนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้น นักกายกรรมที่เก่งที่สุดก็เคยล้มมาก่อนเหมือนกัน คุณปู่เล่าเรื่องราวของตัวเองการล้มและลุกขึ้นสู้หลายครั้ง เขาสอนลีโอว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว จากนั้นคุณปู่เบนก็สอนลีโอให้ฝึกฝนอย่างถูกวิธี เริ่มจากการทรงตัวให้ดีค่อยๆ ฝึกทีละขั้นตอน ลีโอลองทำตามแม้จะยังล้มอยู่แต่เขาเริ่มเข้าใจมากขึ้น วันหนึ่งเขากระโดดและตีลังกาได้สำเร็จ แม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบแต่มันเป็นก้าวแรกของความสำเร็จ ลีโอเรียนรู้ว่าการพยายามทีละนิดย่อมนำไปสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่